ครับวันนี้อยู่กับช่องตาดิมมันเลยนะครับ เรามารีวิวเวฟ110สีเอฟเฟคนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับไปชมกันเลย
Summer.
โอเคครับก็นี่110สีเอฟเฟคนะครับ ก็เราไปติดเจ้าของดีกว่าครับ แนะนำตัวนะครับ
ครับมอดครับ
มอนะครับ
ครับ
เอฟเฟสเลยครับ
มอดนั่นแหละ
หมดนั่นเลยนะครับ ก็เรามาที่ชุดหน้าดีกว่าครับ ชุดหน้าทำอะไรบ้างครับ
ชุดหน้าเป็นปั๊มเดิมครับ แล้วก็จานเดิมจอ
จานเดิมจอนี่ราคาเท่าไหร่ได้ครับ
650 ครับ
650นะครับ
ครับที่กับลายเป็นโนดทอง
นอทองตัวกี่บาทครับ
ตัว30 บาทครับ
ตัว30นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นครอบกล้องเลยครับ
ครอบโยโก้ครับ
ครอบโยโก้นะครับ
ครับผม
ขูเท่าไหร่ครับโยโก้นี่
คู1,100ครับ
1,100นะครับ ราคาถูกอยู่ครับ
ครับ
แล้วก็มีอะไรครับ
ชุดหน้านี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว
โอเคครับ
เน้นของเดิมครับ
โอเคครับเน้นบทไปครับผม
ครับ
ก็ไปชุดล่างดีกว่าครับ ชุดล่างมีอะไรมั้งครับ
ชุดล่างก็เป็นดุมยอครับดุมยอของโบชิ
บูชินะครับ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับดุมย้อนนี่
1,400ครับ
1,400นะครับซี่แวววับเลยครับผม
ครับ
และ
เพิ่งใส่เมื่อกี้
เพิ่งใส่เมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็มี อะไรครับ
โชล่างครับ โชล่าง YSS
ไวเลสนะครับ
YS แทครับ2,400ครับ
ไวเลสแท้นะครับ
นี่ก็เป็นอาร์ม
ซี่อย่างสดนะครับ อาร์มสวิงอาร์มของอะไรครับผม
สวิงอาร์มของหนุยครับหนุยเจาะเป็นอาร์มย่อนครับ
อาร์มยนต์นะครับ
ครับ
คันนี้ทำล้อข้างในครับใส่จริง
เชงครับ
ราคาเท่าไหร่ครับอาร์มเจ้านี้
1,300ครับ
1,300นะครับแล้วก็มีอะไรครับ
โซ RK ครับโซสีเขียว RK
สีเขียว RK นะครับราคาเท่าไหร่ครับสีเขียวนี่
450ครับ
450นะครับ
ครับ
สวยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีอะไรเลยครับ
เป็นสเตอร์14 24ครับ
สเตอร์14 24นะครับ
ครับ
เหล็กมะเลยครับเหล็กสุดในชงแล้วครับผม ขัดเละเลยนะครับดีสเตอร์เหล็กปะนี้
14 24ตัดครับ
โอ้อยากตัดนะครับ <laughs> คิดเอาเองครับหน้าไม่ขึ้นเท่าไรครับผม ก็
จะเป็น คันเกียร์
ขันเกียร์
ไทเทได้ไทเท
ได้แต่ทีนะครับ
350 บาทครับ
350 บาทซี่ยัง ไม่ค่อยเลาะเท่าไรครับ
สีได้
ซีดไอทีตรงนี้ครับ แล้วก็มีอะไรครับ
เองอย่างเดียวไม่ได้ดูเลย เป็นค่าคำเลสครับ
ราคาเลทนี่ราคาเท่าไรครับผม
60 บาทครับ
60 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็มีอะไรครับผม
ก็เป็น ลายน็อตเลสตามเฟรมครับ
น็อตเลสนี่ลายมันของลอยมากเลยนะครับ
ครับ
เน้นน็อตเลสครับผม แล้วก็จุดซี่กับจุดซี่
ชุดซี่ตอนนี้ซื้อมา3,200ครับ
3,200ครับเป็นซีเอฟเฟกนะครับ
เทียบไปกับ
ดูครับเป็นซีเอฟเฟก แล้วก็ มาที่ตัวเครื่องดีกว่าครับตัวเครื่อง
เครื่องอาท่ามตัวลังเดิมครับ
3ถอดลังเดิมนะครับ
ครับ1,000 เมตร2,000 เมตรได้หมดครับ
1,000 เมตร2,000 เมตรได้มั้ยนะครับผมใครสนใจทักมาเลยครับผมเฟซมอนนั่นแหละ แล้วก็เลื่อนเป็นเลื่อน
เรือนเดิมลวงครับเรือน28
ต่อได้ครับ เลื่อน28นะครับ
ครับ
แล้วก็ใส่ไอ้นี่
รอกองเลส
กล่องรีดนะครับราคาเท่าไหร่กับกล่องนี้
150 บาทครับ
150 บาทนะครับ
ครับ
โอเคครับ ยังเหลืออะไรครับผม ทอครับทอ
ทอเป็นทอโอ้ราชบุรีครับ
โอรัฐบุรีนะครับ
ครับทอผ้าเปิด
ราคาเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
1,400ครับ
1,400นะครับ
ครับ บ่อเอกหน้าทอง
เบาะเอนาทองนะครับอันนี้ใช้นานนะครับผม
นานนะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับผม
ผมซื้อผ้าเบาะมา150 บาทครับตึงพาไปหุ้ม
อ๋อโอเคครับผมก็
ตึง ตายเบาะครับ
ตายเบาะครับ
ตายเบาะก็ลายเป็นนอตทอง
เดี๋ยวจะลง น็อตทองนะครับ
ครับ
ลายน็อตทอง ลายบอ
ก็เป็นกอง
แล้วก็เป็นกล้อง
API ครับ
API นะครับผมสีส้มกล้องส้ม
ครับ อะไรก็ได้กองเดิมก็ได้ครับใครวิ่งกองได้ก็ได้หมดครับ
มีสองกล้องนะครับใครสนใจทักมาเลยครับผมเฟซมอนันเละเดี๋ยวเปะไว้ล่างคลิปแม่นะครับ
ครับ ครับ
กล้อง API นี่ราคาเท่าไหร่ครับผม
มือหนึ่ง4,300ครับ
4,300โอ้ราคาใช้ได้เลยครับผม
ผมซื้อมือช่องมาแต่ว่า
คันนี้ภาษีไม่ขั้นนะครับดูเลยครับผม
ทะเบียนครบครับ
ทะเบียนครบครับผม ก็ มีอะไรครับ ใช้น้ำมันเป็นน้ำมันอะไรครับผม
น้ำมัน E85 ครับ
E85 นะครับ
เลยไม่นะ
ดูยันใต้ตั้งเลยครับ <laughs> ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม
ครับ
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถึง 1,000 sub เดี๋ยวจะทำซึก ต่อนะครับก็เรามาฟังเสียงโทรกันดีกว่าครับ เอาตัดเลยครับผม นี่เดินโบ๊ทนะครับเดินรอบเดินรอบ เอาเบิ้ลนะครับเบิ้ลนะครับ โอเคครับผม มีเสียงยิงด้วยนะครับผมจูนกล้องกับคันนี้ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม
Don't you think it's perfect and the feeling's worth it when we're getting down, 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 down? If everything you've searched for is right here on the dance floor, and you want it now, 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 now. Don't know what you're there for. Bring it over here in the middle of the crowd. Inside my sound, seeing through your eyelids, and I know you like it when the music gets loud. And I never want another.